สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนา ราศีมังกรนะฮะลัคนาราศีมังกรเป็นการทำนายดาวจรของเดือนตุลาคม นะฮะ ดาวที่สมผุดบนท้องฟ้าเนี่ย ผมตั้งไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนะฮะสมผุดณวันที่หนึ่งตุลาคมดาวจะอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ ราศีมังกรเนี่ยดาวประจำตัวท่านน่ะก็คือดาวเสาร์ นะฮะดาวเสาร์อ่ะเป็นดาวเจ้าเรือน ทีนี้ดาวเสาร์นี่นะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ต่อให้ไป อยู่บ้านตัวเองเนี่ย ก็เรียกว่าเสาเป็นเกษตรก็จริงอ่ะเอ้ยดาวเสาเป็นเกษตรอ้าวอันดับอันดับแรกทายดีก่อนไหมทายดีก่อน นะเกษตรนี่อ่ะเกษตรก็ต้องทายดีไปก่อนนะนะทายไปก่อนเลยโล่งๆเลย มั่นคง อยู่ตรงนี้มาสองปีแล้ว เกิดความมั่นคงนะเกิดความมั่นคงนะฮะทีนี้ด้วยความเป็นพระเสาร์เนี่ย ทายทุกข์ให้ทายเสานะฮะนะฮะ ทายทุกข์ให้ทายเสาทุกข์แบบไหนพระเสาร์เนี่ย ไม่ว่าจะไปอยู่เรือนไหนก็แล้วแต่ จะดีจะร้ายอะไรก็แล้วแต่จะมีอยู่ข้อหนึ่งเอกลักษณ์ประจำตัวเลยนะฮะ ความเครียด วิตกกังวล คิดมากนี่ที่ติดมากับดาวเสาร์เขาเป็นอย่างเงี้ยพอทับลักล่ะอ้าวบ้านฉันเองบ้านคุณก็ไม่เกี่ยว <laughs> ฉันบ้านใครฉันไม่สนนะบ้านตัวเองฉันยังเอาเลยอะไรเงี้ยนะฮะพระเสาร์นะฮะ เครียดไหมสองปีนี้รู้สึกว่ามีอะไรคิดเครียดไหม <coughs> นะฮะเอ็มก็ไม่น่ามีอะไรเสียหายแต่มันมันเครียดจังเออคิดเยอะจัง นะฮะวิตกกังวลมากเหลือเกิน เนี่ยพระเสาร์กุมรักล่ะ <laughs> พระเสาร์กุมรักล่ะนะฮะพระเสาร์กุมรักล่ะถึงบ้านตัวเองเงื่อนไขนี้ไม่หายไปนะโดนด้วยนะฮะไอดีก็ส่วนดีไปฮะไอส่วนเนี้ยฉันแจกทั่วทุกสิบสองราศีรับเต็มเต็มนะฮะรับเต็มเต็มนะฮะเท่ากับมังกรเนี่ยมีความเครียดไหมมีความเครียด อ่ะเหลือไปดูข้างๆใครอะมาแอบข้างๆเอาพระเกต เกตทับลักก่อน อาจจะชอบเรื่องของสายบุญนะช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยสายบุญฮะนะฮะเกตทับลักเนี่ยชอบเข้าวัดเข้าวาชอบทำบุญหรือเปล่า ฝันแปลกๆไหม อ่านะฮะฝันแปลกๆไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฝันมีอะไรเตือนภัยได้เล็กๆน้อยๆไหมจางๆอะไรเงี้ยเป็นไปได้เหมือนกันนะเคยเห็นเคยพบหลายท่านด้วย นะฮะเกตทับลักเนี่ยยิ่งทับแต่เกิดเนี่ยพวกนี้เนี่ย คนกลุ่มนี้เรียกว่าเป็นคนที่มีเซนส์ก็ว่าได้อะประมาณนี้เกตทับลักหรือมีความคิดที่แหวกแนวกว่าชาวบ้านเขาช่วงนี้ฉันคิดไม่ค่อยเหมือนใครๆเขาเลยเป็นยังไงก็ไม่รู้ นะฮะล้ำหน้าล้ำสมัยกับชาวบ้านเขาหน่อยนึงอะไรประมาณอย่างนี้ทายได้อย่างนั้นหรือพระเกตเนี่ย เหมือนยอดธงที่สะบัดอะครับ ช่วงนี้ทับลัก เจ้าชะตาเองเนี่ย เหมือนกับอยู่ไม่นิ่งอะนะฮะเป็นคนอยู่ไม่นิ่งหรือเปล่าช่วงเนี้ยเขาอยู่ตรงเนี้ยห้าสิบห้าวันประมาณนี้ตีไปสองเดือนก็ได้ ราศีละสองเดือนก็ได้ง่ายๆฮะกลมๆดีนะฮะ ก็ทับมาพอสมควรแล้วเดี๋ยววันที่สี่ตุลาคมเนี่ยท่านจะย้ายไปอยู่ที่ธนูอ่าก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้ยังทับลักอยู่วันนี้ก็ยังทับลักอยู่ อยู่ไม่ค่อยนิ่งซน ประมาณนี้หรือเปล่านะฮะมีอะไรให้ทำรู้สึกว่าช่วงนี้ของชีวิตสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เอ๊ะมันมีอะไรเยอะขึ้นหรือเปล่ามีอะไรให้กระทำเยอะขึ้นหรือเปล่านะฮะประมาณอย่างนั้นนะครับอ่ะมาไล่พฤหัสต่อครับ พฤหัสคือเจ้าเรือนสุภะครับนะฮะเจ้าเรือนสุภะกับที่ธนูนี่ก็วินาศนะนะฮะก็ทายสุภะอ่าสหัชชะโทษโทษสหัชชะครับโทษครับสหัชชะก่อน สหัชชะคืออะไรอ่ะการติดต่อ สังคม ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง นะฮะเป็นเกษตรอ้าวเกษตรก็มั่นคงช่วงนี้เพื่อนๆและญาติๆรู้สึกมีความมั่นคงจังเลยอ่าทายอย่างนั้นได้พักไว้ก่อนพักไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยใช้งานว่าสัมพันธ์อะไรกับใครยังไงอ่าตรงนี้ทายไว้พักไว้ก่อน มาดูการเงินก่อน ราศีกุม ราหูราศีกุมเจ้าเรือนราศีกุมเนี่ย อ่า กระดุมพระการเงินเงินไปไหนเงินไปพันธุครับ เงินไปพันธุ ตรงนี้ มีอะไรอะไรใช้เงินเกี่ยวกับพันธุแล้ว นะอันนี้ดาวปีด้วย มาตั้งแต่มีนาแล้ว มาตั้งแต่มีนาแล้วบางคนเหตุเกิดตั้งแต่กุมภาก็มีนะครับนะฮะ นะครับประมาณนี้นะฮะ ใช้เงินใช้ทองช่วงเนี้ย ปีนี้ปีครึ่งเลยก็ว่าได้ใช้เงินเขาจะออกก็ตุลาปีหกหกนะราหูจะย้ายมาที่มีนแต่ตอนนี้ยังอยู่ที่เนี่ยถึงตุลาปีหกหกมาตั้งแต่มีนาแล้ว เอาเป็นว่าดาวปีก็คือทายว่าในช่วงปีนี้ก็ได้ มีเหตุต้องใช้เงินใช้ทองเกี่ยวกับพันธุ นั่นบางคนเกิดขึ้นแล้วบางคนเอ๊ะฉันยังไม่เกิดรอก่อนใจเย็นๆหนังเรื่องนี้ยังไม่จบเขาออกตั้งแต่เดือนเขาออกเดือนตุลาคมใจเย็นๆบางทีโดนปิดรายการก็มีครับปิดท้ายก็มีนะฮะ มีเหตุให้ใช้เงินใช้ทองที่เกี่ยวกับพันธุพ่อแม่พันธุกับพ่อแม่ บรรอาญาติผู้ใหญ่ นะฮะ บ้าน ที่ดินรถยนต์ นะฮะบางทีไอ้คำว่าบ้านที่ดินรถยนต์อ่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นรถยนต์ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นบ้านหรือที่ดินอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านเช่น ตู้เย็นเกี่ยวข้องกับบ้านไหมเกี่ยวข้องพันธุไหมตู้เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านหรืออุปกรณ์ใช้ในบ้านอ่ะเกี่ยวอะไรพันธุไหมเกี่ยวกับพันธุทั้งหมดก็คือของที่อยู่ในบ้านก็เกี่ยวใน ในพันธุด้วยนะครับ มีเหตุให้ใช้เงินใช้ทองเกี่ยวกับพันธุ บางที ช่วงนี้บางคนก็แต่งรถเก่งก็ยังเคยเห็น มันอยากแต่งรถเหลือเกินนะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไรประมาณอย่างนี้ก็ได้ นะฮะมันเกี่ยวพันธุอ่ะอย่าคิดว่าพันธุต้องตีต้องเป็นบ้านอย่างเดียวที่ดินอย่างเดียวรถยนต์อะไรที่เกี่ยวกับพวกนี้ อยู่ในเกณฑ์เขาด้วยเหมือนกัน นะฮะแสดงว่า ช่วงปีนี้ใช้เงินเกี่ยวพันธุเยอะแล้วกันอ่ะเรามายกตัวอย่างอ่ะยกตัวอย่างแบบตรงๆก็ได้ที่ดินก็บ้านที่ดินรถยนต์ก็ได้อ่ะไอ้ส่วนรายละเอียดนั้นน่ะ ก็แล้วแต่เจ้าชะตา หนึ่งคนก็หนึ่งเรื่องนะฮะสิบคนก็สิบเรื่อง ร้อยคนก็ร้อยเรื่องแต่จะร้อยเรื่องก็ตามทีพันเรื่องก็ตามทีเถอะ มันต้องอยู่ในเกณฑ์ของพันธุ ใช้เงินเกี่ยวกับพันธุนี่แหละ ต้องเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้น คิดว่าเป็นอย่างนั้น นะฮะ แล้วพันธุไปไหนล่ะนะฮะ พันธุก็ไปที่ ปุตตะ ปุตตะคือบุตรบริวาร นะฮะบุตรบริวารนะฮะหรือ การลงทุนใหม่ๆ นะฮะการลงทุนใหม่ๆมีความยินดีในการลงทุนใหม่ๆที่เกี่ยวกับพันธุหรือเปล่าช่วงนี้ นั่นไงเริ่มเข้าแล้วเริ่มมาแล้วใช้เงินไงใช้เงินเกี่ยวพันธุพันธุไป อ่าเรื่องของการลงทุนอะไรเกี่ยวพันธุไหมไปลงทุนอะไรเกี่ยวพันธุไหมช่วงนี้นะฮะ และพอวันที่สามตุลาเนี่ย พันธุก็ย้ายไปที่มิถุนครับนะฮะ อาริ พันธุตกอาริอาริคืออะไร ศัตรู ปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สิน นะฮะอันนี้เมนหลักๆของอาอารินะน่าจะเป็นแถวๆนี้นะฮะบางคนก็เกี่ยวกับการเจ็บป่วยแต่ก็ก็ก็ไม่เยอะเนาะเรื่องของเจ็บป่วยในเกี่ยวกับอาริเนี่ยก็ยังไม่หนักหนาสาหัสไม่ใช่มรณะมรณะเนี่ยเจ็บจะหนักกว่านะฮะพันไออาริเนี่ย ก็จะจะลองลงมาก็ฮะจะลองลงมาก็ไม่ยาวนานไม่ยืดเยื้อแล้วก็ รักษาได้ไม่ยากน่าจะเป็นแถวแถวนั้นถ้าเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับ นะฮะอาริ พันธุมาริเกิดปัญหาอะไรเกี่ยวพันธุแล้วไอ้ที่ลงทุนเอาเงินไปลงเนี่ยนะฮะเกิดความยินดีในความเสี่ยงอะไรพวกนี้แล้วก็เกิด การลงทุนใหม่ๆในพันธุเนี่ยมีความยินดีในการลงทุนใหม่ๆตอนนี้พอวันที่สามตุลาณ ช่วงนี้ช่วงสามตุลาไปแล้วอ่ะ เกิดปัญหาแล้วสิ เกิดปัญหาแล้ว มีอะไรให้แก้แล้วนะฮะ ยกตัวอย่างลอยๆก็ได้ไปโอนบ้านโอนที่ ขาดตกบกพร่องเอกสารขาดตกบกพร่องหรือเปล่าเกิดปัญหาต้องแก้ไขไงนะพอแก้ไขแล้วเป็นยังไงอ่ะอ้าวเจ้าเรือนเขาไปไหนล่ะนะฮะเจ้าเรือนก็คือดาวพุธพุธไปสุภะ อ่ะตอนแรกอยู่สิงห์ก่อน พุธไปสิงห์สิงห์คืออะไรมรณะมรณะเนี่ยมรดก เสียหายก็ได้ จากไปอะไรพวกนี้จากไปก็เสียหายเนี่ยนะเนาะ เรื่องเก่าๆที่กระทำเอาไว้เนี่ยอ่ามรดกคือเรื่องเก่าๆก็ได้นะฮะเรื่องเก่าๆที่กระทำเอาไว้เนี่ย นะ เกิดปัญหาเก่าๆที่ทำเอาไว้ พอวันที่สามตุลาพุธก็ย้ายมาที่ราศีกันเป็นเจ้าเรือนเป็นเกษตรด้วย ไอ้เรื่องเก่าๆเนี่ยไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย นะพอพ้นสามตุลาไปอ่ะมีเกณฑ์ว่ามันจะสำเร็จนะสิเพราะอะไรเขาอยู่ในสุภะสุภะคืออะไรฮะครองชีวิตความสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านก็ได้ ต่างถิ่นแดนไกลการศึกษาต่างไกลแดนไกลต่างแดนอ่ะการศึกษาต่างแดนก็ได้นะฮะอันเนี้ยเกี่ยวกับสุภะเกิดความสำเร็จในเรื่องสุภะขึ้น มีความสำเร็จขึ้นไอ้ที่แก้ไขเนี่ยมีความสำเร็จขึ้น นะฮะ และ เจ้าเรือนของอริเนี่ยไอ้เจ้าเรือนของมรณะเนี่ยโทษครับ ปัญหาเก่าๆเนี่ย มันก็สำเร็จขึ้น เกิดความสำเร็จปัญหาเก่าๆเกิดความสำเร็จนะฮะเกิดความสำเร็จนะครับผมเกิดความสำเร็จ ทีนี้ดาวศุกร์ล่ะดาวศุกร์อันดับแรกเลยปุตตะอ่าดาวอ่าใกล้ๆกันก่อน ตุล ภพที่สิบก็คือกัมมะกัมมะเนี่ยนอกจากการงานแล้วมันหมายถึงการกระทำด้วย อ่ามันหมายถึงการกระทำด้วย การกระทำอะไรอะไรในช่วงเนี้ยมันให้ความสำเร็จแก่เจ้าชะตา มาจากอะไรมาจากพฤษภด้วยปุตตะด้วย มันให้ความยินดีในสิ่งที่กระทำซึ่งมันจะเกิดความสำเร็จมีความยินดีการกระทำเนี่ยมีความยินดีในความสำเร็จอ่าต้องเรียงคำพูดหน่อยเรียงครบเรือนให้มันสวยๆหน่อยนะฮะ นะฮะการกระทำเนี่ย นะฮะมีความยินดีในความสำเร็จเรื่องเก่าๆที่ไปเคลียร์เนี่ยมันจบแล้ว นะฮะทีนี้เล็งพฤหัสเมื่อกี้เราพักไว้ก่อน ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง นะฮะศาสตร์ชะหรือการติดต่อก็ได้สังคมก็ได้ นะฮะ ความสำเร็จเนี้ย เล็งไงอาจจะต้องไปพึ่งสหัชชะหรือเปล่าเขาเล็งมาไง สุภเคราะห์ทั้งนั้นน่ะนี่ก็คู่มิตรโอ้ยกอดจูบกันสบายใจเลยอ่ะนะฮะไม่ขัดแย้งกันเลยสักองค์นะฮะไม่ขัดแย้งกันเลยสักองค์นะฮะไม่ขัดแย้งกันนะฮะไอ้ความสำเร็จที่กระทำเนี่ยการกระทำกรรมะเนี่ย นะไอ้เรื่องเก่าๆเนี่ยนะฮะเนี่ยตรงเนี้ยที่ไปแก้ไขปัญหาเนี่ยเกิดความสำเร็จเนี่ย ได้มาจากความช่วยเหลือของสหัชชะด้วยไหมคิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นเขาเป็นเกษตรไงเขามั่นคงเขาแข็งแรงเขาพร้อม ไปขอความสำเร็จเขาไหมได้คู่มิตรนะฮะคู่มิตรเอ่ยสุภเคราะห์เล็งสุภเคราะห์เอ่ยก็ดีงาม คู่ธาตุน้ำโอ้โหไม่แย้งกันเลยนะไม่มีอะไรแย้งกันเลยนะน้ำกับดิน พระรหัสธาตุดิน ธาตุน้ำดาวนี่ธาตุน้ำอันนี้ตัวดาวนะเรือนไม่เกี่ยวนะนะน้ำกับดินชุ่มชื้น งอกเงยคู่มิตรให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูกันสิ ช่วยเหลือกันสิ ช่วยเหลือกันสิ ไปขอความช่วยเหลือเขาหรือเปล่าก็เลยเสร็จได้สำเร็จได้ สบายๆเลย นะฮะประมาณอย่างนี้นะฮะประมาณอย่างนี้ ทีนี้ อันเนี้ยทายยังไงอันนี้เป็นการทายดาวจร จร จรล้วนๆ ล้วนๆซึ่งในการดูดวงชะตาจริงๆอ่ะ เราต้องมีอะไรที่มากกว่านี้ถ้าเล่นดาวจรล้วนๆอ่ะ ตกมาแน่นอนครับตกมาแน่นอนหนึ่งอะไรที่ต้องมาต้องมาดูเสริม ทักษา ปีนี้ ทักษาคุณน่ะเป็นอย่างไร เขาเป็นใครมาเขาเป็นใคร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  สองสำคัญกว่าทักษาอีกอันนี้สำคัญกว่าเลยนะผมให้ความสำคัญสูงสุดเลยนะ ดาวเดิมขณะวันที่คุณเกิดเนี่ยจะมีภาพถ่ายกลางอากาศแชะ ดาวอยู่ตรงไหนบ้าง มาลงตรงนี้ซะ ดาวเดิมอยู่ตรงไหน ดูซิใครสัมพันธ์อะไรกับใคร <coughs> นะใครสัมพันธ์อะไรกับใครอ่ะสมมุติก็ได้ยกตัวอย่างก่อน ร้อยคนก็อย่างบอกแล้วสิบคนก็สิบเรื่องร้อยคนก็ร้อยเรื่องพันคนก็พันเรื่องนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันแต่ตัวอย่างเนี้ย ยังไงเสียมันไม่ตรงตัวอย่างนี้หรอกแต่มันต้องตรงในภพในเรือนที่เขาอยู่มันจะไม่แหกกฎแหกข้อไปหรอกครับ นะฮะมันจะไม่แหกกฎแหกข้อออกไปหรอกมันจะอยู่ในกติกาเรือนนี้นี้นั้นนั้นน่ะนะฮะมันจะอยู่ในกติกานั้น เช่นสุภะเนี่ยมันต้องอยู่ในความหมายของสุภะไม่ใช่ว่า ร้อยคนร้อยเรื่องสุภะไปเรื่องอื่นไม่ได้ ร้อยคนต้องอยู่ในสุภะแต่จะเอาอะไรจากสุภะออกมาทายล่ะ นั่นแหละ นะฮะอ่ะยกตัวอย่างก่อนสมมุติ พระรหัสเป็นสี สีเล็งคู่มิตรอาทิตย์เป็นสีด้วย พาความดีงามให้คู่มิตรอ่ะอันนี้ธาตุตรงกันดีเรียกว่าให้ธาตุที่เกื้อหนุนกุนจุนเจือกันนะฮะน้ำกับดินเนี่ยเทน้ำลงไปในดินอะไรก็ขึ้นมาเองนะฮะทั้งที่ไม่ได้เอาอะไรไปไม่ได้เอาเม็ดพันธุ์อะไรไปลงเลยเดี๋ยวต้นนั้นต้นนี้ขึ้นมาเอง นะงอกเงย นะฮะงอกเงย นะฮะพอเป็นสีโอ้โหศาสตร์มาเนี่ย สีหมดเลย นะฮะสีหมดเลย นะครับอังคารล่ะเกี่ยวกับเขาด้วยไหมอ่ะเนี่ย เกี่ยวครับอังคารน่ะส่งกำลังมาที่ราศีกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับสีไปด้วย รับสีไปด้วย ก็แสดงว่าไอการลงทุนครั้งเนี้ยมันมีปัญหาให้แก้ก็จริงอ่ะ มันเกิดความสำเร็จขึ้นไง ถ้าเป็นสีเนี่ยส่งเสริมให้คุณประโยชน์สูงกว่าที่เราคิดอีก อ่า แต่พอเป็นสีแล้วเฮ้ยดีไว้เป็นสี เดี๋ยวก่อน ดูดาวเดิมด้วยดูดาวเดิมด้วยนะฮะอ่าจะเพิ่งดีใจเป็นสีโอ้ยได้แล้วได้เดี๋ยวดูดาวเดิมก่อนดูดาวเดิมก่อน นะฮะดูดาวเดิมก่อน อ่ะสมมุติดาวเดิมราหูอยู่แถวเนี้ย ราหูอยู่ ราหูเป็นยังไงอ่ะ เล็งใครฮะพุธคู่ศัตรูสีก็สีอ่ะสีส่วนสีไปฮะ นะฮะ ราหูเป็นเงินนะเงินมาสหัชชะนะฮะเงินมาอะไรความสำเร็จ การเงินมาให้ความสำเร็จไหมให้แหละ แต่ฉันเป็นคู่ศัตรูอ่ะแกจะเอาฉันไปฟรีๆอ่ะ ฉันมีเงื่อนไขให้แก <laughs> ง่ายๆเลยนะราหูบอกฉันมีเงื่อนไขให้แกเจ้าเจ้าพุธจำได้ไหมแกกัดฉันเมื่อชาติภพนั้นน่ะ นะฮะฉันแผลรอยรอยแผลเป็นยังไม่หายเลยอ่ะอะไรเงี้ยฉันจำได้ก้มไปดูที่ขาโอ้ยรอยเขี้ยวหมาเต็มๆนะฮะ นะฮะสงสัยอะไรอ่ะไปหาฟังฮะในคลิปผมก็มีนะฮะนะฮะดาว นิทานดาวอะไรพวกนี้ในคลิปผมก็มีย้อนดูได้นะฮะ ราหูบอกเจ้าพุธแกจะเอาเงินไปสำเร็จอ่ะนะฮะญาติบอกว่าตรงเนี้ยญาติพี่น้องสาชาไงราหูอยู่ก็เป็นเงิน เอาเงินญาติพี่น้องมาช่วยเหลือให้มันสำเร็จหรือเปล่าถ่ายได้อย่างนั้นแต่แต่แต่ แกเป็นสีพระรหัสท่านเป็นสีก็จริงอ่ะแต่ฉันน่ะ ได้สีจากดาวเสาร์มาฉันเลยใจอ่อนช่วยปกติฉันไม่ให้นะเจ้าพุธเนี่ยให้ตายฉันก็ไม่ให้แกหรอกนะฮะแต่ท่านพระรหัสน่ะก็เกรงใจท่านเป็นสีด้วยฉันก็เกรงใจความดีท่านสีมาถึงตรงนี้นะเออ ฉันก็หลีตาให้ก็ได้แต่อย่างไรฉันกับแกก็คู่ศัตรูกัน นะครับ ฉันต้องมีเงื่อนไขและเงื่อนไขแบบนี้เป็นเงื่อนไขที่บางทีอ่ะแทบไม่อยากได้เลยอ่ะ ดาวคู่ศัตรูไง เอาป่ะเออจะเอาก็เอาไม่เอาก็ไปซะ เอาตามนี้แหละเงื่อนไขอย่างเงี้ยจะเอาก็เอาเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นสีแล้ว มีดาวเดิมมาขัด แถมราหูอมอะไรฮะอมอาทิตย์อีก <laughs> อาทิตย์มิดเลยอันนี้มิดเลยอาทิตย์นะฮะอาทิตย์เสียไหมอาทิตย์เสียพุธเสียไหมพุธเสีย พุธเสียแต่ว่าเป็นสีมาช่วยไงก็เลย ผ่อนหนักเป็นเบาได้แต่เสียไหมเสียครับ นะฮะราหูอมอาทิตย์ยังไงก็ต้องเสียแล้วครับนะฮะสีก็สีเถอะนะฮะสีก็สีเถอะนะครับผมยังไงก็ต้องเสียครับนะฮะไอเนี้ยสีก็สีเถอะแต่แกคู่ศัตรูอ่ะ นะฮะเงื่อนไขนี้แกจะเอาหรือเปล่าอ่าประมาณอย่างนี้เห็นไหมมีสีมาเอาดูดูดาวเดิมด้วยเห็นไหมขัดแย้งทันทีเลยคำทำนายเปลี่ยนอีกเปลี่ยนไปก็เปลี่ยนมาจนหาจุดที่เหมาะสมที่สุดในการทำนาย อ่ะถ้าเป็นกาลีบ้าง พระรหัสกาลีบ้าง นะฮะพอกาลีเนี่ยฮะพอกาลีเนี่ย ส่งมาไหนอะส่งมาที่ดาวพุธพุธละโดนกาลีด้วย ศุกร์อะศุกร์โดนกาลีด้วย อาทิตย์ล่ะอาทิตย์ก็โดนกาลีด้วย ใครอ่ะอังคารอังคารบอกมาแล้วไงว่าเอื้อมตรงนี้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดนกาลีด้วย ปัญหาอุปสรรคครั้งเนี้ย แก้บางทีไม่ผ่านนะครับ แก้ไม่จบนะครับกาลีติดเข้ามาแก้ไม่จบนะครับเพราะอะไรความสำเร็จก็ติดกาลี นะฮะการกระทำก็เหนื่อยล้าติดกาลีไงยากลำเค็ญเหลือเกินความยินดีอะ ยินดีแบบแห้งแล้งเหลือเกินมีกาลีอะนะครับอาทิตย์ล่ะคู่มิตรไม่ทำฉันใช่เขาไม่ทำแต่ผมจะบอกให้นะ เวลาเป็นกาลีคู่มิตรเนี่ยเขาไม่ได้ทำนะเขาชวน เฮ้ย แกช่วงเนี้ยฉันเจ้าอาทิตย์ ฉันน่ะพฤหัสเป็นกาลีอ่ะแกเป็นเพื่อนฉันเนี่ยแกจะเอากับฉันไหมอาทิตย์ก็บอกโอ้ยยังไงก็ได้เพื่อนรักนะฮะเพื่อนรักนะฮะคู่มิตรใหญ่ด้วยเต็มที่จัดไปเต็มๆครับกาลีรับมาเต็มๆไม่แต่คิดจะขวงใจเลยว่าพฤหัสเพื่อนเป็นกาลีเนี่ย ไว้ใจไงเพื่อนแท้เพื่อนแท้ไว้ใจกาลีเต็มๆสำเร็จมา มีเงื่อนไขเยอะมากอันนี้ราหูยกทิ้งไปแล้วนะอันนี้ราหูแค่กาลีอย่างเดียวนะ ราหูนี่ยกออกไปก่อนเลยแล้วถ้าใส่ราหูมานี่ฉกาจฉกรรจ์เลยนึกไม่ออกดูไม่จืด นึกไม่ออกดูไม่จืด นะฮะถ้าใส่ราหูลงไปอ่ะนะฮะ คู่ศัตรูอมอาทิตย์กาลีดูไม่ได้เลยแค่เอาลงกาลีเพียวๆเนี่ยอ้าวพฤหัสไม่เป็นกาลีล่ะเป็นไหมล่ะเป็นไหมอ่ะเป็นไหมอ่ะเป็นไหมอ่ะ นะฮะ ห้าองค์เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าองค์นี้ท่านถึงกันร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกไหนพลาดเสียหายขึ้นมาห้าองค์นี้ก็รับเต็มเต็ม ก็รับเต็มเต็มนะฮะ นะครับก็รับเต็มเต็ม <coughs> ยกเว้นองค์นี้ก็รอดไป องค์นี้ก็รอดไปเพราะอะไรฮะเพราะว่าอ่าเขาไม่มีใครมาเล็งไม่มีใครมากุมนะฮะเขาเล็งไม่มีไม่มีใครเล็งไม่มีใครกุมนะฮะก็ไม่ค่อยถึงกันก็ยังเออนะฮะก็เป็นไปได้นะฮะช่วงนี้ราหูเป็นกาลีเสาเป็นกาลีก็ยังพอรอดไหมรอดแต่แต่ ไอ้รอดเอารอดจรนะนะฮะไอ้รอดเอารอดจรนะไปดูเดิมก่อนไปดูเดิมก่อนเดิมมีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมนะฮะเป็นกาลีก็โดนด้วยนะฮะอันนี้ในกระดานเนี้ย ไม่มีไงเพราะว่าเราทายเฉพาะดาวจร นะฮะจรก็คือจร จรก็คือจรทีนี้เดิมเราก็ไม่รู้จะตั้งยังไงต้องสิบองค์นะฮะอธิบายกันยาวเหยียดเลยนะฮะอธิบายกันยาวเหยียดก็คร่าวๆแนะนำให้ค่อยๆดู ค่อยๆฝึกผมเชื่อนะคนมาดูเนี่ย ส่วนใหญ่อ่ะเป็นมวยกันเยอะนะ นะฮะเจ้าชะตามาดูกับผมเนี่ย บางคนเนี่ย อ่าพอจะโอเคเลยอ่ะนะฮะพอจะโอเรียกว่าคุยกันรู้เรื่องเลยอ่ะไม่ต้องไม่ต้องอธิบายกันมากชี้เลยเห็นหรือยังชี้แค่ว่าเห็นหรือยังเออเออจริงครับจริงเนี่ยง่ายๆเลยเพราะว่าเขามีองค์ความรู้อยู่แล้วบางท่านที่มาดูอ่ะ และฉกาจฉกรรจ์ก็มีบางท่านก็ฉกาจฉกรรจ์เลยฝีมือพอตัวนะฮะเราแนะแนวเล็กๆน้อยๆเองโอ้โหเออเขาก็จางอ่ะประมาณเนี้ยนะฮะไอ้ที่คุยกันยาวอ่ะคุยเรื่องอื่นหรือเปล่า <laughs> คุยเรื่อง ดาวนู้นดาวนี้อะไรเงี้ยประมาณนี้ในไส้ชะตาบางทีคุยกันนิดเดียวเองเพราะอะไร เขายังติดขัดอยู่สองสามดวง อ่า นะฮะแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจให้ผมชี้แนะเออเนี่ยก็ประมาณเนี้ยนะฮะเนี่ยเขาเนี่ยในจอน่ะไม่ถึงในจอน่ะไม่ถึงไม่มีอะไรมายุ่งนะฮะก็เลยกาลีก็เลยไม่ไปสัมพันธ์ด้วยการเงินก็ไม่โดนตัวเองก็ไม่โดนนะฮะถ้าเกิดตัวเองเป็นกาลีก็ ห้าองค์นี้ก็รอดไปเหมือนกัน ยิ่งเป็นดาวเดือนด้วยในเดือนนี้ก็เลยเป็นอย่างเงี้ย อันนี้แค่ดาวเดือนเดี๋ยวเดือนหน้าเขาขยับเรื่องราวก็เปลี่ยน นะฮะเรื่องราวก็เปลี่ยนอาทิตย์มาพุธมาศุกร์เดี๋ยวก็มาแล้วดาวเดือนทั้งนั้นพอมาแล้วก็ไม่ไม่ถึงพฤหัสถึงราหูนี่ว่ากันราหูคราวหน้าใช่ไหมพฤหัสก็เบาบางไปอังคารก็ไม่ถึงแล้วเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยในช่วงเดือนเนี้ย ตุลาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าถึงกันสีก็โดนเหมือนกัน กาลีก็โดนเหมือนกันและถ้าสีทั้งกาลีล่ะ นี่ นั่นไง แม่ไปชี้โพงให้กระลอกตัวเอง <laughs> ทายยากเลย คืออย่างนี้ สีก็ให้คุณกาลีก็ให้โทษนะฮะ หักล้างกันไม่ได้จำไว้ด้วย บางคนทายหักล้างไม่หักล้างนะฮะกาลีให้โทษสีให้คุณไป ได้ส่วนได้เสียส่วนเสีย นะฮะได้ส่วนได้เสียก็ส่วนเสีย ขอติงไว้ตรงนี้นิดนึงหักล้างกันไม่ได้นะครับนะฮะให้ทาย เป็นสีให้ทายว่าได้ในส่วนนั้นเป็นกาลีให้เสียในส่วนนั้น เสียในเสียได้ก็คือได้คนละส่วนกันดาวเดียวกันทายสองทีได้ ทายสองครั้งได้นะฮะแล้วก็เป็นอย่างนั้นหลายทีด้วย นะฮะเป็นอย่างนั้นหลายทีด้วยและเจ้าชะตาก็บอกว่าใช่ครับ หลายครั้งหลายคราก็เป็นอย่างนั้นและคิดว่าก็เป็นอย่างนั้นแหละ ได้ก็ส่วนได้เสียก็ทายเสียไปได้ก็ทายได้ไปดาวเดียวกันนี่แหละอยู่ด้วยกันนี่แหละ นะฮะ ก็มีทั้งดีและเสียในเรื่องนั้นๆอาจจะเสียบางอย่างเพื่อไปได้บางอย่างไงประมาณอย่างนั้นนะฮะหรือสีก็คือลงทุนบางอย่าง นะฮะเพื่อให้ได้อะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน นะครับ นะฮะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเพื่อเผื่อมีคลิปดีๆก็ได้เสนอท่านเป็นอันดับต้นๆนะนะครับ นะฮะ นะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม